แฟรงกี้ กี้ครับ แฟรงกี้ครับกลับบ้าน
<laughs>
กลับบ้าน
ไม่ยอมมาครับ
แฟรงกี้
ไม่ยอมมา
มามามา มา
ไปป่ะไปป่ะ
หลงหน้า
ดูมัน
เอา
ลูก บ้า
มามา มาหาแม่หาแม่ หาแม่โอ๊ย มาหาแม่ ไอ้ไหม แฟรงกี้
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
แฟรงกี้ครับแฟรงกี้แฟรงกี้
เอาเว้ย
แฟรงกี้แฟรงกี้ แฟรงกี้ แฟรงกี้ แฟรงกี้
ลูก
นานแล้วนานแล้ว
เขาว่าไง
นานแล้วไม่ต้องเลิก acting เลิกเลย เลิก acting มา
เนี่ยเนียนนะเนี่ยเนียนนะเนี่ย
มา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 
เนียนแต่เด็กอะเนี่ย
ไปดิพี่ตองไหม
เห็นคนอวบไม่ได้เลยอ่ะหนูอ่ะไหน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 
วายเอา bye bye ก่อน
ดูทำหน้าดูทำหน้า
bye bye ก่อนเลย
ดูทำหน้าดิ ดูทำหน้าดิ
bye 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 ซึมเศร้าเลยเหรอซึมเศร้า bye bye เลยเหรอ
เริ่มเหงาแล้วซึมเศร้า
มาไหม เห็นไหมไปหาพี่เขาไหมเวลาดูมันเป็นความแผงเนาะ
เออ ยังไงเนี่ย
ขอบคุณนะ อะไรอาวรอะไรอาวร อะไรอาวร
ร้านน้ำหอมร้านน้ำหอมสนใจ สนใจมาร้านน้ำหอมได้
เรียบด่วนเรียบด่วนตลาดนัดเรียบด่วน